แปลคำตอบอิงฟ้า รอบ ห้า คนสุดท้าย เปิดประวัติอิงฟ้าวราหะ รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง คนแรกของไทย นางงามขวัญใจชาวไทย แฟนคลับมหาศาล สมฉายาอิงฟ้ามหาชน นางงามที่ฮอตที่สุดในเวลานี้คงมีเพียงเธอ อิงฟ้าวราหะ จากหมอทำขวัญนาค สู่การเป็นตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย ในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอินโดนีเซีย ในวันตัดสินสามารถทะลุเข้ารอบไปถึงรอบสุดท้าย และคว้ามงกุฎทองน้อย รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง มาได้สำเร็จ นับเป็นประวัติศาสตร์นางงามไทย คนแรกที่คว้าอันดับสูงขนาดนี้มาได้ และนับเป็น สิบ ปีของการเฉลิมฉลองมิสแกรนด์อย่างงดงาม กว่าจะมาเป็นอิงฟ้ามหาชน มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง สาวงามคนนี้เคยผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้ เดอะไทเกอร์ จะพาไปรู้จักเธอให้มากขึ้น ประวัติอิงฟ้า มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง อิงฟ้าวราหะ ชื่อเล่น มุก ฟ้า อิงฟ้า เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม เป็นคนจังหวัดอุทัยธานี จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนศรีกัน เมื่อครั้งยังเป็นนักเรียน อิงฟ้าถือว่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวจริง เธอมักจะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนเข้าประกวดการขับเสภา ร้อยแก้ว ร้อยกลองอยู่เป็นประจำ ด้วยความที่เธอเกิดในครอบครัวนักดนตรี โดยมีคุณพ่อเป็นมือคีย์บอร์ด ส่วนคุณแม่เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง ทำให้อิงฟ้ามีความสามารถด้านการขับร้องมาตั้งแต่ยังเด็ก และเริ่มต้นเป็นนักร้องประกวดมาตั้งแต่อายุ หก ขวบเลยทีเดียว เมื่อคุณพ่อของเธอจากไปได้หนึ่งปี อิงฟ้าได้หยุดร้องเพลงประกวดไป กระทั่งมีโอกาสได้เจอกับอาจารย์สอนทำขวัญนาค ซึ่งต่อมาได้ชักชวนให้อิงฟ้าลองทำงานด้านนี้ดู เธอจึงเริ่มฝึกฝนเรียนรู้เพิ่มเติม และเมื่อได้ลองทำก็รู้สึกชื่นชอบ จนกลายเป็นหมอทำขวัญอย่างเต็มตัว นอกเหนือจากหมอทำขวัญนาค อิงฟ้ายังเคยประกอบอาชีพต่างๆมากมาย ตั้งแต่เป็นนักร้องประกวด พนักงานออฟฟิศ นางแบบ แคดดี้ ไปจนถึงแม่ค้าขายของกิน เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่สู้ชีวิตมากๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อิงฟ้าเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเข้าแข่งขันในรายการ The Voice Thailand Season เจ็ด โดยเธอผ่านการคัดเลือกและได้อยู่ทีมโจอี้บอยซึ่งเธอสามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ของรายการแข่งขันได้ อิงฟ้าถือเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่ สิบ นับตั้งแต่ที่มีการจัดประกวดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสาม และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพัน ยี่สิบสอง ในรอบชุดประจำชาติ อิงฟ้าสวมชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง ผสมผสานแนวคิด ระหว่างตัวละครในวรรณคดี อย่างหนุมานกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ส่วนในรอบ prelim สาวอิงฟ้าเฉิดฉายในชุดราตรีซีทรูสีแดงแรงฤทธิ์ ตัดเย็บโดยมีดีเทลคล้ายกับหางปลาบริเวณด้านหลัง ในรอบวันไฟนอล อิงฟ้ามาในชุดราตรีสีดำโก้หรู ปักประดับระยิบระยับสีเงิน ราวกับท้องฟ้าสุกสกาวพรางพราวยามค่ำคืน ฝีมือการออกแบบตัดเย็บห้องเสื้อ ที สี่ คอนทัวร์ในชื่อ King of the Night